ถ้าอย่างนั้นพี่รังสีครับในฐานะที่เป็นทหารเก่าเนี่ยอยากให้ประเมินว่าเป็นไปได้ไหมถ้าสมมุตินะครับว่าอเมริกากับจีนจะเปิดสงครามไหมหรือเขาจะเป็นลักษณะ proxy war หรือถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รับผลกระทบยังไงและประเทศไทยเนี่ยถ้าพี่รังสีได้เป็นผู้นำจะทำยังไงกับประเทศเราให้เราปลอดภัยจะดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยยังไง
ผมตอบข้อแรกก่อน วันนี้เนี่ยภายใต้มหาอำนาจสองขั้วเนี่ยที่กำลังจะปะทะกันเนี่ย เราต้องสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ให้ได้ คำว่าสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์หมายความว่าไงประเทศเล็กๆอย่างเราเนี่ย เราจะต้องไม่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องไม่ยอมให้ประเทศมหาอำนาจทั้งสองขั้วมาใช้เราเป็นฐานทัพเด็ดขาด สองเนี่ย ในยามรบกันเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่ ทั้งสองข้างต้องการ คืออาหาร เพราะนั้นประเทศเราเนี่ยมีภูมิศาสตร์นะฮะลมฟ้าอากาศเหมาะกับการเพาะปลูก เรามีความรู้มีประสบการณ์ทางสายเลือด ว่าเรา มีความชำนาญเรื่องการเกษตรเพราะนั้นเราต้องทำให้ประเทศเราเป็นธนาคารของอาหารให้ได้ นะแล้วเราพร้อมที่เราจะขายทั้งสองฝ่าย นะประเทศเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเข้าข้างฝ่ายไหนที่จะส่งทหารไปช่วยรบกับใครก็ช่าง
ครับ
เพราะว่าคุณต้องยอมรับว่าสงครามที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไป จรวดเนี่ยจะเป็นอาวุธยุทธศาสตร์แล้วก็เราเห็นอยู่แล้วว่ายูเครนพินาศแค่ไหนอิสราเอลพินาศแค่ไหน
ครับ
เพราะนั้นเราไม่มีทางที่เราจะป้องกันได้เลยขีดความสามารถทางอาหารเราไม่มี
อืม
เพราะนั้นเราจะต้องเป็นประเทศที่ผมที่ผมบอกสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ เราจะไม่ประกาศเป็นศัตรูกับใครแต่เราก็จะไม่ประกาศว่าเราจะเป็นมิตรกับใคร เป็นมิตรในการร่วมรบนะฮะที่พูดถึง
ครับ
แต่เราจะมีหน้าที่คือเราจะผลิตอาหารแล้วเราจะขาย
อืม
นะซึ่งเราก็จะไม่บอกว่าเราจะ ไม่ขายใครหรือขายใครเราขายหมด
ครับ
เพราะเราต้องการให้ประชาชนเรา มีกินมีใช้นะแล้วก็มีความปลอดภัยจากการถูกทำลายด้วยอาวุธสมัยนี้นะครับส่วนภูมิรัฐศาสตร์ของความขัดแย้งของโลกเนี่ย ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจจะเป็นตัวที่กำหนดเพราะวันนี้เราเห็นแล้วว่า ยุโรปเกิดแล้ว ตะวันออกกลางเกิดแล้วเหลือแค่ตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งผมเชื่อว่าไม่ช้า เพราะวันนี้สหรัฐ อยู่เฉยๆไม่ได้เพราะวันนี้เศรษฐกิจสหรัฐถอยลงเรื่อยๆนะแล้วถ้าปล่อยไปแบบนี้เนี่ย คุณเข้าใจไหมว่าการที่สหรัฐจะอยู่ได้การสหรัฐต้องกลับมาเป็นเจ้าโลกเหมือนเดิมการเป็นเจ้าโลก จะให้สหรัฐดีขึ้นยังไงก็บังคับให้คนอื่นใช้เงินดอลลาร์ ซึ่งสหรัฐพิมพ์เองได้ พิมพ์ได้ตามใจชอบ สองเนี่ยสหรัฐจะกำหนดกติกาได้ทั้งหมดที่จะได้เปรียบคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นภาวะโลกร้อนหรือใช้ ยู เอ็น เข้ามาบังคับสั่งนู่นสั่งนี่ประเทศนี้เป็นเผด็จการค้าแรงงานเถื่อนใช้แรงงานเด็กอันนี้มันเป็นกฎกติกาที่สหรัฐใช้เพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ แล้วทำให้ประเทศที่ ไม่มองสหรัฐเป็นมิตร จะถูกกฎกติกานี้พันตัวจนทำอะไรไม่ได้นี่คือหลักการที่สหรัฐก็ใช้มา หกสิบปี แล้ว นะครับ
ก็ที่พี่น้องหลายคนสงสัยกันมากครับพี่หนังสีครับทางบ้านผมนี่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาสงสัยกันว่าเขากลัวสงครามโลกครั้งที่สามนะครับชนชั้นกลางคนพ่อคุณแม่นะครับก็วันนี้ได้มาถามให้แล้วนะครับว่า ถ้าพี่รังสีคุมนโยบายของประเทศนี่คือเราจะไม่เลือกข้าง เราจะไม่ร่วมสงครามโดยเด็ดขาดนะพี่รังสีนะ
ครับ
คือยังไงก็ไม่ร่วมไม่เข้าข้างฝ่ายไหนและจะไม่ให้สงครามเกิดในบ้านเรา ใครจะยิงกันก็ยิงข้ามหัวไปห้ามมาหล่นใส่เรา
ครับ
แล้วจังหวะนี้เนี่ยปล่อยให้มันรบกันเลยเราก็จะผลิตเกษตรซึ่งที่เราเราเชี่ยวชาญเนี่ยขายอาหารให้พวกมันทั้งสองฝ่าย
คุณคิดดูแค่นี้
ครับ
ถ้าคุณเป็นหลิดแหล่งผลิตอาหารทั้งสองฝ่ายคุณคิดว่าเขาอยากจะทำลายเราไหมล่ะ
อืม
เพราะถ้าเขาทำลายเราเขาไม่มีกินนะ
ครับ
เพราะเขามัวแต่รบกันเขาก็ไม่มีเวลาจะมาทำ
ครับ อืม
แต่คราวนี้คุณต้องคุณต้องอ่านเกมให้ขาดและคุณต้องปรับแผนตลอดเวลาในช่วงเวลานั้น
ครับ
นะครับนั่นคือหน้าที่ของผู้นำประเทศไทยคนต่อไป ซึ่งวันนี้เราไปเสร็จไม่ได้แล้วว่าเราอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงมากนะเพราะว่าที่เขาคำนวณไว้ว่า วันนี้วิกฤตเศรษฐกิจโลกเนี่ยเข้าสู่สภาวะถดถอยขั้นรุนแรง ในรอบหนึ่งร้อยสามสิบปี
อืม
แล้วก็ วิกฤตสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยโอกาสเกิดมากกว่าไม่เกิด ผมใช้คำนี้ดีกว่า เพราะนั้นวันนี้เราต้องเตรียมประเทศเราแล้ว ผู้นำประเทศไทย จะตัดสินใจอะไรก็ช่างต้องคิดถึงประเทศชาติกับประชาชนเป็นหลัก อย่าคิดเอาตัวรอด ตัวเองไม่มีประโยชน์ นะครับ
ก็ที่พี่น้องหลายคนสงสัยกันมากครับพี่หนังสีครับทางบ้านผมผู้เฒ่าผู้แก่เขาสงสัยกันว่าเขากลัวสงครามโลกครั้งที่สามวันนี้ได้มาถามให้แล้วนะครับว่า ถ้าพี่รังสีคุมนโยบายของประเทศนี่คือเราจะไม่เลือกข้าง เราจะไม่ร่วมสงครามโดยเด็ดขาดนะพี่รังสีนะ
ครับ
คือยังไงก็ไม่ร่วมไม่เข้าข้างฝ่ายไหนและจะไม่ให้สงครามเกิดในบ้านเรา ใครจะยิงกันก็ยิงข้ามหัวไปห้ามมาหล่นใส่เรา
ครับ
แล้วจังหวะนี้เนี่ยปล่อยให้มันรบกันเลยเราก็จะผลิตเกษตรซึ่งที่เราเราเชี่ยวชาญขายอาหารให้พวกมันทั้งสองฝ่าย
คุณคิดดูแค่นี้ถ้าคุณเป็น
ครับ
แหล่งผลิตอาหารทั้งสองฝ่ายคุณคิดว่าเขาอยากจะทำลายเราไหมล่ะ
อืม
เพราะถ้าเขาทำลายเราเขาไม่มีกินนะ
ครับ
เพราะเขามัวแต่รบกันเขาก็ไม่มีเวลาจะมาทำแล้วก็ วิกฤตสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยโอกาสเกิดมากกว่าไม่เกิด ผมใช้คำนี้ดีกว่า เพราะนั้นวันนี้เราต้องเตรียมประเทศเราแล้ว ผู้นำประเทศไทย จะตัดสินใจอะไรก็ช่างต้องคิดถึงประเทศชาติกับประชาชนเป็นหลัก อย่าคิดเอาตัวรอด ตัวเองไม่มีประโยชน์
ก็พี่น้องก็ได้ฟังแล้วนะครับ พี่น้องครับ ผู้เชี่ยวชาญก็บอกแล้วว่าโอกาสเกิดสงครามโลกนี่มีมากกว่าไม่เกิด ดีไม่ดีมันอาจจะเกิดไปแล้วล่ะเขาใช้สงครามตัวแทน เพราะฉะนั้นแล้วนี่ ยุคสมัยนี้อาจจะมีความต้องการที่จะต้องใช้ผู้นำอีกลักษณะอื่นนะมันอาจจะหมดยุคของผู้นำรูปหล่อหมดยุคของผู้นำวาทกรรม ประดิษฐ์วาทกรรมต่างๆนานาเอาใจมวลชนแต่มันพึ่งพาอาศัยอะไรไม่ได้ มันอาจจะถึงเวลาที่เราต้องการลูกผู้ชายตัวจริง เจอคนจริง กล้าคิดกล้าทำแล้วเด็ดขาดมั่นใจ เพราะว่าถ้ามันเกิดไฟไหม้เกิดไฟสงครามขึ้นมานะถ้ามัวแต่ลีลาเนี่ยเกรงว่าจะไม่รอด เกรงว่าถ้าสงครามลามมาถึงประเทศไทยเราจะพากันตายหมู่นะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจรู้สึกสบายใจได้ฟังพี่รังสีว่า ถ้าเรามีผู้นำลักษณะนี้เนี่ย ผมคิดว่าอย่างน้อยสุดเราก็ไม่ตายนะเราก็น่าจะรอดสงครามโลกไปได้ ก็ขอขอบพระคุณพี่รังสีเป็นอย่างยิ่งครับที่ให้เวลาวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ